ขอเชิญชมคอนเสิร์ตยกทัพวัฒนธรรม สืบศิลป์ถิ่นใต้ ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นบ้านกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี พบกับมโนราชาตรีพระแสงศิลป์ มโนราภูมินทร์ดาวรุ่ง มโนราดักดูดนครศรี หนังตะลุงหนูเพรียว ส.เทพศิลป์ ตลกจากชมรมเมล็ดพันธุ์บันเทิง และติ๊กต็อกเอฟน้อยร้อยกว่าโล นักร้องแชมป์ชิงช้าสวรรค์จากโรงเรียนเทพมิตร เพลงบอกพรเพชร ปะทะเบิร์ดฟ้า และการจำหน่ายสินค้าชุมชน สินค้าโอท็อป ภายในบริเวณงาน พบกันวันที่ 7 มีนาคม พ.ศ. 2564 ณ ตลาดต้นโด วัดคลองฉนวน ตำบลคลองฉนวน อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมอย่าพลาด คอนเสิร์ตชมฟรีจ้า จ้า จ้า